สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ณขณะนี้ทุกท่านนะครับ คงจะปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่า การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ในรอบที่ 3 นี้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะประสบปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้า แม่ค้า ประชาชนคนทั่วไปนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับหลายๆท่านก็คงจะสังเกตดูนะครับพ่อค้าแม่ค้าตามตลาด แล้วก็รวมถึงตัวเราเองด้วยนะครับ อาจจะเดินทางไปบางที่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีการแพร่ระบาดต่างๆ มากมายนะครับ ผมจึงทำให้เศรษฐกิจตอนนี้อาจจะซบเซาลงไปบ้างนะครับ วันนี้นะครับผมเลยไปหาข้อมูลนะครับสำหรับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ ซึ่งท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าตอนที่มีการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ในรอบที่ 1 รัฐก็ออกมาตรการช่วยเหลือ การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ในรอบที่ 2 รัฐก็ออกมาตรการช่วยเหลือต่างๆ มามากมายนะครับ นั่นรวมถึงโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับผม สำหรับโครงการคนละครึ่งหลายๆท่านบอกว่า ลงทะเบียนไม่ทันบ้าง แล้วก็ ลงทะเบียนแล้วไม่ได้รับ OTP บ้าง หรือตอนลงทะเบียนลงไปแล้วกรอกข้อมูลผิดจึงเป็นเหตุที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งบ้างอะไรต่างๆ นานานะครับ บางท่านก็บ่นเสียดายกันมากเลยนะครับว่า ลงไม่ได้อะไรแบบนั้นนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดต ข้อมูลล่าสุดนะครับผมเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับ ซึ่งโครงการคนละครึ่งเฟส3เนี่ยคาดว่านะครับจะออกมาช่วยเหลือเพื่อบรรเทาภาระต่างๆนะครับ และเป็นการช่วยเหลือเศรษฐกิจนะครับผมจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ในรอบที่ 3 นี้นะครับ กระทรวงการคลังเล็งเพิ่มสิทธิ์เยียวยามากกว่า 15 ล้านคนนะครับ กระทรวงการคลังเตรียมเสนอมาตรการคนละครึ่งเฟส 3 ให้การช่วยเหลือเงินเยียวยาโควิดละลอกใหม่ โดยมีแนวคิดเพิ่มจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 มากกว่า 15 ล้านคน และไม่จำกัดคุณสมบัติ ก่อนจะไปติดตามรับชมรายละเอียดคลิปทั้งหมดในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง กดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิป และข้อมูลข่าวสารดีๆ และมีประโยชน์นะครับผม ความคืบหน้าล่าสุดของมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ในรอบที่ 3 นี้ กระทรวงการคลังและภาครัฐ อาจจะนะครับผมเสนอโครงการคนละครึ่งเฟส 3 เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างคนละครึ่ง ความก้าวหน้านะครับผมหรือความคืบหน้าล่าสุดแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า กระทรวงการคลังจะออกแบบมาตรการคนละครึ่งเฟส 3 เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศ ซึ่งจะให้ จำนวนคนที่ได้รับเงินหรือให้สิทธิ์เยียวยาในครั้งนี้นั้น ครอบคลุมให้มากที่สุดโดยจะเสนอรัฐมนตรีพิจารณาในลำดับตัดต่อไปนะครับ แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลัง ยังกล่าวต่ออีกว่าโครงการคนละครึ่งที่รัฐบาลได้ เริ่มนำมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจหรือกระตุ้นกำลังซื้อของคนในประเทศไทยนั้นนะครับเพื่อช่วยทดแทนรายได้ที่หายไปจากการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 มีคนที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งทั้ง2เฟสหมายความว่าทั้งเฟส1และเฟส2รวม15ล้านคนซึ่งใช้งบประมาณรวมทั้งเฟส1และเฟส2กว่า 5.2 หมื่นล้านบาทแล้วนั้น ทางกระทรวงการคลัง จะเสนอ ให้รัฐบาลนะครับผม อนุมัตินะครับหรือยังอยู่ในหลักเกณฑ์การอนุมัติอยู่นะครับเพื่อให้เกิดขึ้นนะครับผมในโครงการคนละครึ่งเฟส3อีกทั้งนี้ เนื่องจากโครงการคนละครึ่งที่ผ่านมากระทรวงการคลังกำหนดให้ คนไทยที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปและ ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ได้แต่ไม่เกิน 10 ล้านสิทธิ์โดยจะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือจาก รัฐบาลเนี่ยนะครับผมคนละ 3,000 ซึ่งรัฐ ต้องใช้งบในโครงการนี้ 30,000 ล้านบาทแต่อย่างไรก็ตามเกิดปรากฏการณ์ที่คนแห่เข้ามาลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง อย่างหนาแน่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟส1หรือเฟส2ก็ตามนะครับเป็นจำนวนมากจนบางครั้งทำให้ระบบของกรุงไทยล่มและถูกวิจารณ์จาก หลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไม่ได้หรือลงไม่ทันหรือไม่ได้รับ OTP ต่อมารัฐบาลได้ตัดสินใจเพิ่มสิทธิ์ในโครงการ คนละครึ่งเฟส2อีก5ล้านสิทธิ์โดยให้เงินช่วยเหลือคนละ 3,500 บาทและ เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมรัฐจึงเพิ่มเงินให้กับโครงการ คนละครึ่งเฟสแรก10ล้านคนอีกคนละ500บาทอันนี้นะครับก็ จะอยู่ในช่วงนะครับประมาณเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วนะครับโครงการคนละครึ่งเฟส1และเฟส2นั่นเองนะครับโดยเฟส2นี้ใช้งบประมาณ 2.25 หมื่นล้านบาทซึ่งการใช้จ่ายทั้งหมดจะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของกรุงไทยโดยการใช้จ่ายในทุกครั้งรัฐจะออกให้ 50% ของการใช้จ่ายแต่ไม่เกิน150 บาทต่อวันนะครับซึ่งหมายความว่าอะไรครับผมหมายความว่าการใช้จ่ายเงินในโครงการคนละครึ่งเฟส1และเฟส2นั้นนะครับรัฐให้เงินเราวันละ150นะครับเราก็จะต้องเติมเงินเพื่อไปซื้อสินค้าอีกวันละ150จึงเกิดการกระตุ้นหมุนเวียนเศรษฐกิจนะครับทำให้พ่อค้าแม่ค้า สามารถค้าขายได้นะครับซื้อสินค้ามาค้าขายได้นะครับแล้วก็ ทำให้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องซื้อสินค้าในราคาถูกลงจาก300ก็เหมือนกับว่าเราซื้อได้ในราคา150 บาทนั่นเองนะครับโครงการคนละครึ่งเฟส 3ที่อยู่ในระหว่างดำเนินการนี้ จะพิจารณาและจะพยายามขยายจำนวนคนที่ได้รับสิทธิ์ให้มากกว่า15 ล้านคนซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับโครงการเราชนะ ที่เป็นโครงการ เยียวยาผลกระทบอีกประเภทหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม จากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 เนี่ยครับที่รัฐบาลให้เงิน 7,000 บาทใส่กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์แก่ประชาชนที่ลงทะเบียนและมีคุณสมบัติที่กำหนด เช่นต้องไม่เป็นผู้มีเงินได้ พึงประเมินเกิน 300,000 บาทต่อปีนะครับและไม่เป็นผู้ที่มีเงินในบัญชีเงินฝาก เกินกว่า 500,000 บาทซึ่งโครงการเราชนะครอบคลุมคนประมาณ33 ล้านคนไปแล้วนั้นสำหรับมาตรการคนละครึ่งในเฟสนี้คือเฟสที่ 3 กระทรวงการคลังมีแนวคิดที่จะเพิ่มจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการและเปิดกว้างสำหรับคุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการ โดยคนที่เคยเข้าร่วมโครงการแล้วไม่จำเป็นต้องมาลงทะเบียนอีกทำให้คนที่คาดว่าจะได้รับสิทธิ์จะมากกว่า 15 ล้านคนและเม็ดเงินที่ จะต้องใช้ในครั้งนี้นั้นจะมีมากกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ได้สรุป การสรุปนะครับจะต้องมีมติคณะรัฐมนตรีออกมาเพื่อเป็นการอนุมัติอีกครั้งนะครับ รัฐจะจ่ายเงินให้ต่อรายจำนวนเท่าเดิมหรือมากกว่าอันนี้ก็จะต้อง รอมติจากรัฐมนตรีอีกครั้งนะครับทั้งนี้สำหรับระยะเวลาที่จะดำเนินโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นั้นจะนำมา ใช้ในช่วงหลังเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งเป็นช่วงที่โครงการเราชนะในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่อง และกระตุ้น การใช้จ่ายภายในประเทศนะครับผม สำหรับแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังยังเปิดเผยอีกว่านอกจากกระทรวงการคลังยังมีโครงการต่างๆมากมายแล้วนะครับโครงการคนละครึ่งที่เตรียมผลักดันออกมาแล้วนั้นกระทรวงการคลังยังเตรียมที่จะออกมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายของคนมีกำลังซื้อหรือกลุ่มที่มีรายได้สูงเพื่อจูงใจให้คนกลุ่มนี้ ใช้จ่ายในช่วงนี้ให้มากขึ้นนะครับด้านเม็ดเงินที่จะใช้ในโครงการกระตุ้นการใช้จ่ายดังกล่าวกระทรวงการคลังระบุว่า ยังมีพอเพียงเนื่องจาก มีเงินกู้ตามพรก.เงินกู้เพื่อเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจวงเงิน1ล้านล้านบาท จนถึงปัจจุบันเหลือวงเงินตาม กฎหมายนี้กว่า 200,000 ล้านบาทนะครับสำหรับโครงการเราชนะที่เป็นมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 โดยใส่เงินในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของประชาชนคนละ 7,000 บาทนั้น กระทรวงการคลังยังไม่มีแนวคิดที่จะต่ออายุโครงการนี้ ส่วนโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั้นเป็นมาตรการที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นผู้พิจารณา ทางนี้โครงการคนละครึ่งถือเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จของกระทรวงการคลังและการกระตุ้นการใช้จ่าย ซึ่งมีส่วนช่วยยอดขายของพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยกว่า 1 ล้านร้านค้าทั่วประเทศไทย ที่เข้าร่วมโครงการทั้งนี้ยังทำให้ประเทศไทยเข้าใกล้ การเป็นสังคมไร้เงินสดมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ การใช้เงิน ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ มันก็มีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าเรานะครับไม่ต้องไปจับเงินสดนะครับผมก็คือเวลาเราไปซื้อของเราก็เอาโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยไปสแกนกับร้านค้านะครับเราก็ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังไปเลยนะครับผมก็เป็นการ ป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ได้อีกทางหนึ่งนะครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ถ้ามี ความคืบหน้านะครับที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับรวมไปถึงอนุมัติโครงการนี้ออกมาเมื่อไหร่ผมก็จะรีบนำข้อมูลมาเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องแฟนๆช่อง IT มีสาระได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ